Luuk Jah Channel เย้
สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้พี่ลูกจ๋าจะชวนน้องๆมาปลูกเห็ดช็อกโกแลตกันค่ะ มาในรูปแบบกล่องแบบนี้เลย ก่อนจะไปปลูกเห็ดก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องพี่ลูกจ๋ากันด้วยนะ เอาละไปเริ่มกันเลยค่ะ พอแกะกล่องออกมาก็จะเจอกับก้านเห็ดที่ทำจากแป้งขนม แล้วก็ช็อกโกแลตรสชาติต่างๆค่ะ มีทั้งช็อกโกแลต สตรอเบอรี่ แล้วก็ไวท์ช็อกโกแลตค่ะ แล้วก็มีแม่พิมพ์รูปเห็ดต่างๆค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มปลูกเห็ดกัน ก็จะต้องเอาซอสทั้งสามรสชาติของเราไปแช่ในน้ำอุ่น เพื่อให้ตัวซอสละลายก่อนนะคะ แช่ทั้งสองด้านเลยค่ะ พอซอสของเราละลายแล้ว ก็นำกรรไกรมาตัดหัวบีบกันค่ะ จากนั้นเราก็มาเริ่มปลูกเห็ดกันได้เลยค่ะ เห็ดต้นแรกของพี่ลูกจ๋าจะใช้สองสีเลย รองพื้นด้วยช็อกโกแลตด้านล่าง แล้วก็ตามด้วยไวท์ช็อกโกแลตด้านบนค่ะ จากนั้นเราก็เอาตัวก้านเห็ดมาเสียบไว้ได้เลยค่ะ เท่านี้เราก็ปลูกเห็ดช็อกโกแลตได้อันนึงแล้วล่ะค่ะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะน้องๆ จากนั้นเราก็มาปลูกเห็ดที่เหลือกันเลยค่ะ เราสามารถเลือกรสชาติได้ตามใจชอบเลยนะคะ จะผสมสองสีหรือสามสีก็ได้หมดเลยค่ะ เป็นการปลูกเห็ดที่เพลิดเพลินมากเลยล่ะค่ะ ได้ทั้งความสนุก แล้วก็ความอร่อยด้วยค่ะแล้วเราก็ปลูกเห็ดจนครบเลยนะคะพอเราปลูกเห็ดจนครบแล้ว ก็ทิ้งไว้ให้เห็ดของเราเนี่ยเซ็ตตัว เพียงเท่านี้เห็ดช็อกโกแลตของเราก็เสร็จแล้วล่ะค่ะ แล้วเราก็ค่อยๆแกะออกจากพิมพ์ได้เลยค่ะ เห็นเจ้าเห็ดของเราแล้ว หน้าตาน่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ แถมกลิ่นก็ยังหอมหวานมากๆเลย ไหนพี่ลูกจ๋าขอชิมหน่อยสิ อือหือ อร่อยจริงๆเลยค่ะน้องๆ ครั้งหน้าพี่ลูกจ๋าจะมาทำอะไร ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามช่องกันไว้นะคะ เวลาพี่ลูกจ๋ามีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน